สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้ค่ะ แท่ง day นั้นจบเป็นเขียวนะคะ เนื่องจากแท่งก่อนหน้านี้ก็คือแท่งวันจันทร์ค่ะ จบเป็นแดงแล้วเมื่อวานจบเป็นเขียวนะคะแท่งที่สั้นกว่าแดงนะ แสดงว่ากราฟนะคะ ตอนนี้กำลังนะคะสงสัยอยู่ว่า 1 จะขึ้นต่อหรือว่าจะกลับลงมานะคะเทรดเดอร์แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแพมเห็นคือกราฟนะคะ ในส่วนของด้านบนนั้นไม่ได้สร้าง high ใหม่นะคะ และมีการเทขายลงมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วก็เมื่อวานนะคะมีการขายแต่ว่าลงมาถึง area แนวรับ แล้วก็มีการซื้อกลับนี่คือการพักตัวนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน time frame H4 ค่ะ time frame H4 นะคะสลับแท่งกันเขียวแดงเขียวแดงแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดู time frame H1 ค่ะ อย่างที่บอกว่า time frame H1 นะคะเมื่อวานนะไม่ได้สูงกว่า area แนวต้านนี้ทำให้กราฟทองนั้นกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และก็วันนี้นะถ้ากราฟทองนะคะหลุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเลือกทาง ที่จะต่อเนื่องนะ สิ่งที่โค้ชแพมให้ความหมายคือนะคะโค้ชแพมมองว่ากราฟนั้นนะคะ โค้ชแพมมองว่ากราฟนะคะกำลังนะคะมีการ sideway ระหว่างบนล่างนะ ลักษณะของกราฟ sideway ค่ะเป็นการพักตัวนะคะ เช่นลงมาแล้วก็จะมีการนะคะพักตัวอยู่แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเลือกทางนะ ถ้าทะลุฝั่งด้านบนโอเค นั่นขึ้นต่อ แต่ถ้าทะลุฝั่งด้านล่างโอเค นี่ลงต่อนะคะ นี่ก็คือจะเป็นจุด sell และนี่คือจะเป็นจุด buy นะดังนั้นนะคะ กรณีกราฟแบบนี้เขาเรียกว่ากราฟพักตัวสิ่งที่เราทำได้คือต้องให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยเข้านะคะ เพราะมีทั้ง sell แล้วลงและก็ sell แล้วไม่ลงนะคะ แล้วก็มีทั้ง buy แล้วก็ขึ้นและก็มีทั้ง buy และไม่ขึ้นนะ ดังนั้นกรณีกราฟพักตัวเนี่ยเป็นวันที่ต้องเทรดด้วยความระมัดระวังนะเทรดกำไรเทรดด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งปุ๊บนะคะแล้วเขาก็จะมีโอกาสวิ่งยาวนะ อย่างเช่น ความหมายสิ่งที่ว่าแพมกำลังอธิบายคือนี่คือแท่งวันจันทร์คือยาวเกินไปหมื่นกว่าจุดนะคะทำให้กราฟนะคะลงมาถึง area แนวรับเลยค่ะ และแท่งวันนี้จบแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่าแท่งวันนี้ค่ะมีการถอดไส้ดันราคากลับขึ้นไปขึ้นตามเทรนเขาก็จะมีโอกาสดันราคาขึ้น นี่คือนะคะโอกาสที่กราฟจะทำนะ และ 2 ค่ะ ปิดด้วยแท่งแดงแล้วไหลลงมาวันต่อไปนี้จะเล่นง่าย อันนี้ก็จะเป็น sell อันนี้ก็จะเป็น buy นะ ดังนั้นก็คือแบบมันจะมีวันที่เทรดง่ายกับวันที่เทรดยาก ดังนั้นสิ่งที่เทรดเดอร์ทำได้คือคุณต้องเลือกวันเทรดนะคะหรือว่าเลือกแท่งเทียนที่ชัดเจนก่อนแล้วค่อยเข้านะคะ อย่างเช่นวันนี้จบเขียวสั้นกว่าแดงแน่นอนต้องมอง sell เพราะว่ากราฟนั้นนะคะมีทิศทางของฝั่งลง แต่ว่าเทรนยังคือขึ้นอยู่ดังนั้นนะคะกราฟค่อนข้างกักนะต้องบอกว่ากราฟค่อนข้างกักนะคะแล้วอยู่ที่ว่าตลาดจะเลือกฝั่งไหนว่าจะเป็น day เขียวหรือ day แดงนะคะ ดังนั้นต้องโค้ชแพมแนะนำว่าเราจะต้องเอาระบบการเทรดเข้ามาเทรดนะคะในส่วนของ time frame แล้วก็ถ้าจะ buy ก็ยังไม่ได้เช่นกัน เพราะว่ากราฟนะคะไม่ได้บอกว่าจะขึ้นแล้วก็ high ไม่ได้สูงกว่าเดิมนะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาอาจจะ sideway หรือพักตัวนะคะเช้าวันนี้โค้ชแพมจะให้กรอบการวิ่งของเขานะขึ้นลงตรงนี้ก่อนแล้วก็ถ้าทะลุฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็โค้ชแพมจะเลือกตามนะเช้านี้ก็ยังไม่ได้รีบที่จะเทรดเหมือนเมื่อวานโค้ชแพมไม่มีออเดอร์วันจันทร์เช่นกันมันไม่ตรงระบบการเทรดค่ะวันจันทร์วันอังคารโค้ชแพมไม่มีออเดอร์เนื่องจากโค้ชแพมเดินทางด้วยแล้วก็ที่สำคัญมันไม่ตรงระบบการเทรดที่สวยๆเลยจึงนั่งชมและเป็นช่วงของการเดินทางด้วยนะคะแบบขึ้นเครื่องบินนะข้ามประเทศนะคะนั่งเครื่อง8ชั่วโมงกว่าจะนะคะก็เลยไม่ลุ้นโอเคได้กำไรนิดหน่อยค่าขนมอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้นะคะแต่ว่าแบบกราฟที่จะวิ่งยาวๆตัวนี้ยังไม่ได้นะ โอเควันนี้โค้ชแพมนะคะอย่างที่บอกว่าคือกราฟอาจจะมีการพักตัวนะคะว่า1จะได้ราคาขึ้นต่อตามเทรน2หรือจะลงมาทำให้ day จบเป็นแดงเช้าวันนี้จะปล่อยให้กราฟวิ่งก่อนค่ะแล้วก็เช็ค H4 อีกครั้ง 11 นาฬิกา 15 นาฬิกาแล้วก็1ทุ่มมีห้วงเวลาของการเทรดอยู่นะคะสำหรับวันนี้โค้ชแพมกลับมาถึงเมืองไทยแล้วก็กลับมาถึงจังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วค่ะก็มีเวลาที่จะดูกราฟนะก็วันนี้ก็นะคะก็พบกันที่เพจแม่บ้านเทรด Forex อาจจะมีการไปให้ความรู้แล้วก็วางแผนการเทรดเพิ่มเติมที่เพจด้วยนะคะแล้วก็สำหรับซูมเดี๋ยวซูมเดี๋ยวยังไงโค้ชแพมแจ้งประกาศอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะมีซูมวันไหนเมื่อไหร่นะสำหรับสมาชิกซูมที่ซื้อคลาสซูมไว้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็วันนี้อาจจะไปพบกันที่เพจเวลาไหนยังไงก็โปรดติดตามนะกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับเพื่อนๆเราชาวเทรดเดอร์นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็ให้โค้ชแพมมีโอกาสได้แบ่งปันความรู้ในเรื่องของการเทรดและวิธีการเทรดที่จะทำให้ท่านสามารถทำเงินได้ลองเอาไปใช้ บางท่านซื้อหนังสือโค้ชไปแล้วบอกว่าขอบคุณมากเลยนะโค้ชที่ออกหนังสือให้ตอนนี้สามารถทำกำไรได้แล้วจากจุดเขาทำกำไรรอบละล้านเล่ม1เล่ม2ก็ขอบคุณมากเลยที่นะคะไอ้หนังสือไปแล้วอ่านหนังสือแบบเข้าใจและสามารถทำเงินได้ด้วยตัวเองนะขอบคุณมากๆนะคะที่ทุกท่านตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จและก็หาเงินจากอาชีพนี้ได้นะคะโอเคนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะโค้ชแพมจะให้กรอบบนกรอบล่างของกราฟก่อนยังไม่ชี้ทางว่าจะขึ้นหรือลงรอความชัดเจนก่อนถ้า day จะเขียวเขาจะดันราคาขึ้นได้นะคะแต่ถ้า day จะแดงเจ้ากราฟก็จะกลับลงมาด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสำหรับ VIP โค้ชแพมจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งในช่วงภาคบ่ายนะคะขอให้กราฟวิ่งไปก่อนสวัสดีค่ะ